สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ งานประกวดสัตว์ปากน้ำโพนะครับ อยู่นครสวรรค์นะครับ ภายในงานก็จะประกวดโคประกวดกระบือนะครับ ครับผมก็จะพาไปชมบรรยากาศภายในงานนะครับ ว่าจะมีสีสันขนาดไหนนะครับ ครับตามไปเลยครับ
นาง
ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ
นะครับ
นางสมจิต
บูธการประกวด สัตว์ปากน้ำโพนะครับ
เดช
ไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ
เหล่า
ลำดับที่เจ็ดนั้นนะครับเขาอาจจะสลับเบอร์กันนี้นะครับแต่เป็นควายหมายเลขห้านะครับของนายคทาวุฒิสุทธินะครับ ช้าๆครับใจเย็นครับคนจูงพยายามบังคับให้มันถูกท่าและเป็นท่าที่สวยงามที่สุดนะครับตากล้องครับ ควายทั้งเก้าตัวครับผมขออนุญาต เรียนให้ฟังดังนี้เลยนะครับ หมายเลขหนึ่ง
อย่างนี้เข้าสนามสากลได้เลยไหมท่าน
สบายเลยครับดูแล้วดูเมื่อกี้
สบายเนาะ อ่า
ตอนนี้เราจะพาไปชม บูธการประกวด ของวัวกันนะครับ ตามไปเลยครับ
สะโพกนะครับกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในในซอกขานะครับวัวตัวนี้เห็นความโดดเด่นของของมัดกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลย
ครับต่อไปเราก็จะพาไปชมบรรยากาศภายในบูธต่างๆนะครับ ว่าจะมีบูธอะไรบ้างนะครับ ไปชมบรรยากาศเลยครับ
จากนัดฟาร์มจังหวัดปราจีนบุรี
ครับถ้าพูดถึง พ่อพันธุ์ของควายไทยนะครับต้องตัวนี้เลยครับเจ้าทองใบที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ครับผมสำหรับวันนี้บรรยากาศบางส่วนของงานมหกรรมประกวดสัตว์ปากน้ำโพก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับครับขอบ